โห งานเนี้ย ไม่ง่ายแล้วครับผม ใครว่า JBL ซ่อมง่าย ลองมาซ่อมดูครับผม บอกว่าโคตรยาก งานนี้ แต่สภาพนะ ผมดูจาก รูปลักษณ์ภายนอกก็คือ ตัวเนี้ยก็เป็นน่าเป็นห่วงเหมือนกัน เพราะว่า พวก capacitor นะก็เริ่มปูดบวมหมดแล้วนะครับ สภาพค่อนข้างยับเยินนะครับ ชุดจ่ายไฟตรงเนี้ย IC มันมีปัญหาครับผม เนี่ยชิปตัวเนี้ย ตัวเล็กมาก ดูสิ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาชมตัวลำโพง Bluetooth นะฮะหรือว่า Active Speaker นะครับผมเป็นของ JBL ครับผม Authentic L16 ครับตัวนี้ นี่ตัวใหญ่มากนะครับ แล้วก็รูปทรงดีไซน์คือ วินเทจสุดๆครับผมสวยมากครับตัวนี้ทำจาก ไม้แท้ๆเลยนะครับผม อันนี้คือด้านล่างนะครับทุกคนให้ดูว่า ด้านล่างของเขาเนี่ยก็คือมีพอร์ตลม นะฮะสองช่องเลย นะครับ ตัวนี้มาด้วยอาการเปิดไม่ติดครับทุกคน เปิดไม่ติดครับ ลูกค้านำส่งที่ศูนย์บริการแล้ว ศูนย์บริการบอกว่าอะไรตัวเนี้ยเลิกผลิตไปแล้ว ก็เลยตัดสินใจส่งมาให้เราตรวจเช็คว่าเรายังพอที่จะเยียวยาได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาซ่อมกันนะครับ ก่อนอื่นขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามเป็นกำลังใจให้ เราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามา ดูกันว่าข้างในเนี่ยของ Authentic L16 เนี่ยมันเป็นยังไง นะครับ เนี่ยอยากให้ทุกคนได้ชมใกล้ๆนะครับผมเนี่ยนะครับ Authentic L16 นะครับ JBL นะครับ by Harman นะครับ ตัวเนี้ย ไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ก็คือ ต้องเสียบไฟอย่างเดียวนะครับ รองรับไฟตั้งแต่ 100 โวลต์ถึง 240 โวลต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นปลั๊ก AC ปลั๊กเข้าตรงนี้ แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดที่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ line Input ต่างๆ ก็คือมีทั้ง Optical นะครับ แล้วก็ line Input ที่เป็นช่อง line แล้วก็รองรับ phono ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็จะมี Bluetooth นะครับ เนี่ยรองรับแบบ เนี่ยฮะ with wireless streaming นะครับ wireless ก็ได้นะครับ Bluetooth ก็ได้นะครับตัวนี้ แต่ว่าปัญหาตอนนี้คือเครื่องมันยังเปิดไม่ติดนะครับ ถ้าเราจะรื้อคือต้องรื้อจากด้านล่างตรงนี้แหละฮะที่ผมเอาทุกคนดูนะครับ แต่อยากให้ทุกคนดูด้านบนก่อนนะฮะว่าดีไซน์เขาคลาสสิกแค่ไหน นี่เป็นการวางในรูปทรงปกติของเขานะครับ คือเราจะวางแบบนี้นะครับ เห็นไหมลายไม้นะสวยมากนะครับ ด้านขวานี่ก็จะเป็นปุ่ม volume นะครับ แล้วก็ปุ่ม power นะครับ กดแช่ตรงนี้ไฟก็จะสว่างติดนะครับ ในเคสปกตินะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นช่อง Input นะ คนดู นะมันจะมี Bluetooth WiFi นะครับ Optic นะครับ Line in นะครับ หลายฟังก์ชันมากนะครับ และก็ตรงนี้ครับ ความเท่ของเขาอยู่ตรงนี้นะครับ Push ตรงนี้ ดูสิ อย่างเท่เลยนะครับ สามารถเสียบต่อ iPod ได้ด้วยนะครับ Aux in ที่ตรงนี้นะครับ โอเค อยากฟังน้ำเสียงกันแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปซ่อมกันดีกว่า เราจะได้ฟังกันไหมสำหรับตัว JBL Authentic L16 เครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับเห็นที่เราจะไปลุยกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูก่อน ว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวเครื่องนี้นะ เนี่ยเดี๋ยวใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ insert เข้าไปที่ช่อง port ตรงนี้นะครับ ดูไฟสิ ปกติไหม ไฟเป็นไฟบ้านเราครับ เนี่ย ไฟ 220 นะครับ ตอนนี้คืออ่านได้ 229 นะครับ ก็จะยัดเข้าไป นี่นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิด test กันดูนะครับ สวิตช์เปิดแล้ว สวิตช์ตรงนี้คือเปิดแล้ว อยู่ในสถานะ on แล้ว เครื่องมันต้องกลับด้าน เห็นไหมฮะ คือมันเปิดยังไงก็เปิดไม่ติด มันต้องกดแช่นะ เวลาเปิดปิดนะครับ คือไม่มีไฟอะไรขึ้นมาเลยนะ ทั้งสองจุดเลย โอเค งั้นเรามั่นใจได้ว่าเปิดไม่ติด ไม่ติดชัวร์ๆนะ ไม่ติดแน่นอนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลื้อกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมได้ถอดชิ้นส่วนสำคัญของตัว JBL Authentic L16 ออกมาหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ด Power Supply นะครับ นี่ครับ ตัวเบลเลอร์เลยครับผม แล้วก็ที่สำคัญคือตัว Main Board นะครับ หรือว่า Motherboard นะครับ ตัวนี้จะรวมทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดขยายนะครับ การควบคุมการทำงานต่างๆ อยู่ที่บอร์ดนี้นะครับผม แล้วก็มันจะคุยกันกับตัวนี้เป็นการ์ด network นะครับผม ตัวนี้เป็นการ์ด network WiFi นะครับ ส่วนการ์ดตัวนี้สำคัญอย่างยิ่งครับผม ตัวนี้เป็นโมดูล DSP นะครับ คือเกี่ยวกับเรื่องระบบเสียงอยู่ที่การ์ดตัวนี้นะครับ คือจะถอดรหัสเสียงมาที่การ์ดตัวนี้แล้วก็ส่งออกมาหาตัวชุดขยายตัวนี้นะครับสำคัญมากนะ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ย เนี่ยโมดูล Bluetooth อยู่ที่ตรงนี้ครับผม ที่รับสัญญาณ Bluetooth นะครับที่ตรงนี้เลย นี่เห็นไหมการ์ดตัวนี้เขาบอกว่า Authentic Mainboard MP เนี่ย แต่สภาพนะผมดูจากรูปลักษณ์ภายนอกก็คือ ตัวเนี้ยก็เป็นน่าเป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่า พวก capacitor นะก็เริ่มปูดบวมหมดแล้วนะครับ บวมหมดแล้วนะ ไม่รู้สภาพนี้คือ เราจะ แก้ไขได้หรือเปล่านะเพราะว่าสภาพค่อนข้างยับเยินนะครับ เห็นคราบดำๆพวกนี้เป็นคราบกาวนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็น เดิมๆจากโรงงานหรือเปล่าเนี่ยต้องเช็คดูก่อนนะครับแต่เบื้องต้นนะฮะอาการ เปิดไม่ติดเนี่ยเบื้องต้นให้แนะนำเช็ค ชุด power supply ก่อนนะครับอันดับแรกเดี๋ยวเช็คชุด power supply ก่อนนะครับ ว่ามันมีตัวช็อตตัวเสียหรือเปล่าฟิวขาดไหมนะฮะอันดับแรกนะฮะที่เราเช็คได้นะก็คือ เรื่องของฟิวนะครับฟิวจะเป็นตัวป้องกันตัวแรกนะครับ สำหรับชุดวงจรจ่ายไฟ นี่ก็คือฝั่ง ทางนี้นะครับฝั่งด้านนี้นะครับ เห็นไหมมันจะมีฟิวอยู่หนึ่งตัว ที่ตรงนี้ เดี๋ยวจะลองวัดฟิวดูครับผมว่า มันจะใช้งานได้ไหม วัดต้องมาตั้ง ย่านวัดความต้านทานต่ำครับผมเพราะว่า มันจะเช็คง่ายๆนะถ้าเราแตะกัน ก็คือถ้าฟิวมันไม่ขาดมันจะมีเสียงตี๊ดนะฮะ อย่างเนี้ยถือว่าดีนะครับผม ถ้าแตะแล้วไม่ขึ้นไม่มีเสียงตี๊ดหรือว่าไม่ขึ้น ความต้านทานต่ำก็แสดงว่าฟิวเนี่ยขาดเรียบร้อยนะครับ อันนี้ตัว NTC นะฮะตัวนี้เป็นตัวป้องกัน step 2นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเข้าตัวไดโอดแล้ว ต้องมาวัดดูนะครับว่าปกติหรือเปล่านะครับ ไดโอดมันจะมีแรงดันตกคร่อมนะครับเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ 4.8 0.48 นะครับ ย้ายข้าง ก็ควรจะขึ้นเท่าๆกันนะครับประมาณนี้ อันนี้ 0.47 ถือว่าใช้ได้ครับผม ใช้ได้ยังไม่ช็อตไม่มีการช็อตครับผม ก็แสดงว่า ฝั่ง High Volt เนี่ยยังไม่มีการช็อตไม่มีปัญหาแต่ว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปไปนะเดี๋ยวเราต้องวัดไฟดูว่า ฝั่ง Output เนี่ยมันจะมีไฟออกไหมนะครับ โอเคงั้นแต่ว่าวิธีการนี้ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับผม เพราะว่าตอนนี้คือเราเล่นกับไฟสูงเลยก็คือไฟ220ไฟบ้านเราเลยนะครับโอกาสที่มันจะดูด จะช็อตก็มีสูงนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับจะมีไฟอยู่ 2 ชุดนะครับ2ชุด ก็คือชุดนี้ฝั่งนี้ที่เป็น High Volt บวก 24 โวลต์เนี่ย จะมาเลี้ยงชุดขยายเสียงนะครับ แต่ฝั่งนี้จะมีไฟชุด standby นะครับ ไฟประมาณ 5 โวลต์ บวก 5 ลบ 5 ลบ 10 บวก 15 ลบ 15 พวกนี้นะครับ ตัวนี้จะไปเลี้ยงชุด controller นะครับ คือชุดนี้ จะมีไฟมาก่อนนะครับ ก่อนที่ ตัว controller นะครับสั่งงานมาหาตัว power supply เพื่อจะสั่งให้อีกชุดหนึ่งเนี่ยทำงาน จ่ายไฟ 24 โวลต์ออกมา ถ้าไม่ถูกสั่งงานไฟ 24 โวลต์ตรงนี้จะไม่มีคำสั่งออกมา ก็จะยังไม่จ่ายไฟ อ่ะ เดี๋ยวทีนี้มาลองดูครับ ตัวนี้จ่ายไฟเข้าแล้วนะครับผม ทีนี้เวลาจับก็ต้องมาระมัดระวังแล้วครับ อย่างนี้ดีกว่า เห็นชัดเจนกว่า โอเค เนี่ยตรงนี้ เห็นไหมมันจะยังไม่มีไฟออกมานะครับ ยังไม่มีไฟออกมา แต่ตำแหน่งนี้ ต้องเป็นไฟ 5 โวลต์ 1 2 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 เห็นไหมมันมีไฟ แสดงว่าชุด power supply เนี่ย จ่ายไฟออกมาแล้วนะครับ ไฟ standby ตอนนี้อยู่ที่ 7.5 โวลต์ครับ 7.5 โวลต์ ก็คือตรงนี้แหละ คือยังไม่มีคำสั่งใดๆเพิ่มขึ้นมา ไฟก็ยังมีแค่ 7.5 นะครับ แสดงว่าตอนนี้ ชุด power supply ถือว่าใช้ได้นะ แล้วทีนี้เดี๋ยวผม force บังคับ เพื่อ test ตัว power supply อีกชุดหนึ่งนะครับ ว่ามันทำงานได้หรือเปล่านะครับ โดยการ bypass เดี๋ยวจะ test ให้ดู ตอนนี้ผมซูมเข้ามาให้ดูเห็นชัดขึ้นนะครับ ตรงนี้ผมแกะกาวออกจะเห็นว่าตำแหน่งขา 8 ขา 9 เนี่ยเป็นไฟ 7.5 โวลต์ นะตรงนี้นะครับ แล้วก็ขา 5 เป็นไฟ standby นะครับ standby ที่นี้คือ standby ของชุดไฟ 24 โวลต์นะครับ ก็คือ เราต้องการไฟมา trig ตรงขา standby เนี่ยเพื่อให้มันมีไฟเลี้ยงไปบอกตัว controller ตัว เขาเรียกว่า ตัว IC สร้างความถี่นะครับสำหรับชุดนี้ให้มันทำงาน ก็ปกติแล้วขาตรงนี้ขา 5 ตรงนี้จะถูกสั่งด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ แต่ตอนนี้เรา confirm ต้องการ confirm ว่าชุด 24 โวลต์มันทำงานปกติหรือเปล่า เราก็เลย ทำแบบนี้ครับผมก็คือใช้ R10K ผมใช้ R10K ต่อระหว่าง ขาไฟ 7.5 เนี่ยต่อเข้ากับขา standby ฉะนั้นแล้วตอนนี้ ไฟ ไฟที่มาขาเนี่ยนะครับ ขา standby มันก็จะมีไฟเลี้ยงมาจากเดิมที่มันไม่มี เห็นไหมมันมีประมาณ2โวลต์ ฝั่งนี้เป็น 7.5 เนี่ยนะครับตัวนี้มี2โวลต์ ฝั่งนี้ฝั่ง24โวลต์มันก็ควรจะมีไฟออกใช่ไหมฮะ นี่ครับมันเป็นแบบนี้แหละครับผมไฟออก24โวลต์แสดงว่าชุด power supply หายห่วงครับผมไม่มีปัญหาครับ ถ้าแบบนี้คือปัญหาใหญ่แล้วครับผมเพราะว่า power supply เป็นอะไรที่ น่าจะเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับสำหรับวงจรอิเล็กทรอนิกส์ นะฮะ ถ้ามันมาถึงตัวไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยผมว่า เป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะครับตัวนี้ เมนบอร์ดของเราเนี่ยมันจะมีไมโครคอนโทรลเลอร์อยู่ที่ ตรงนี้นะครับ โห งานเนี้ย ไม่ง่ายแล้วครับผมใครว่า JBL ซ่อมง่าย ลองมาซ่อมดูครับผม บอกว่าโคตรยาก งานนี้ ตอนนี้นะครับสำหรับตัวเมนบอร์ดผมได้ทำการรื้อตัวนี่ครับผม heatsink ออกมาเพื่อดูว่า ชุดขยายมันปกติดีไหมนะครับเพราะว่าเราเห็นรอยดำๆตรงเนี้ย เราก็กังวลนะครับ ตัวนี้นะครับชุดขยายมีทั้งหมดอยู่3ตัวนะครับเป็นตัว IC TPA 3116 D2 นะครับเป็นชุดขยายแบบ Class D นะครับ กำลังขับนี่ก็เหลือๆเลยนะครับผม ตัวนี้ ประมาณ100 วัตต์นะครับ กำลังขับสูงครับรุ่นนี้ แต่ตรงเนี้ยที่เราเป็นห่วงก็คือ ตรง capacitor นะครับ นี่ โดยเฉพาะตัวสีดำ เนี่ย ตรงเนี้ย แต่ตัวสีฟ้ายังโอเคอยู่ แต่เราต้อง เอามาเช็คอีกนะครับเดี๋ยว ต้องแกะมาเช็คทุกตัวนะครับ ว่า ค่ามันยังได้ไหมแต่ว่าสภาพเนี้ยผมว่าไม่ได้แล้วแหละ นะต้องเปลี่ยนใหม่ครับ ส่วนตัวที่เหลือเดี๋ยวต้องเช็คเพิ่มเติมนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่า เมนบอร์ดตัวนี้มันจะรอดไหมเพราะว่าตรงนี้นะครับคือตำแหน่ง IC นะครับ IC controller อยู่ที่ตรงนี้ครับผมเป็นของ Microchip นะครับเป็น PIC Controller นะครับ คุ้นเคยกันมากเลยนะครับสำหรับ PIC Controller สมัยเรียนเนี่ยก็คือ ติด F กันละนาวครับผม นี่ อันนี้เป็น DSP นะครับ เดี๋ยวต้องแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะมาลุ้นกันครับผม เราจะปลุกตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับสำหรับตัวเมนบอร์ดนะครับ สำหรับตัว JBL Authentic L16 ของเรานะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับผม โอเคไปลุยกันเลย โอเคครับหลังจากที่ผม เปลี่ยนอะไรนะครับตัวที่มันเสียหายไปแล้วก็ไปเจอว่า ชุดจ่ายไฟตรงนี้ IC มันมีปัญหาครับผมเนี่ยชิปตัวเนี้ย ตัวเล็กมาก ดูสิ นี่นะครับเป็น IC จ่ายไฟนะครับ จ่ายทั้งสองด้านเลย เนี่ย สองฝั่งนี้ ที่มันเสียนะครับ แล้วก็คาปาก็เปลี่ยนใหม่แล้วคือชุดนี้ ก็คือแทบ จะไม่เหลือความจุไว้เลยนะครับ เนี่ยอย่างเช่นตัวนี้เขียนไว้ว่า470 35 470 ไมโคร 35 โวลต์นะครับเดี๋ยวเรามาวัดดู เนี่ยมันเหลือแค่ 0.5 นาโนเอง เหลือแค่นี้เอง โดยปกติแล้ว มันก็ควรจะเยอะกว่านี้ อย่างเช่นตัวนี้220 35 นะครับ เนี่ยมันควรจะขึ้นประมาณเนี้ย200 กว่าๆเลย ขึ้นใกล้เคียงค่าความจุที่สกรีนไว้นะครับ หรือบางตัว ก็จะขึ้นมากกว่า แล้วแต่เกรดแล้วแต่สเปคของตัวไหลนะครับผม สำหรับตัวนี้เราก็ใส่ของเกรด Audio นะ เอียวหน้านะครับใส่เข้าไปนะครับ โอเคเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผมสำหรับตัว JBL ตัวนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงจะเปิดติดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันเลย เสียงจะเป็นยังไงอยากฟังมากแล้วไปเลยครับ ได้เวลาทดสอบแล้วครับผมตอนนี้ผมประกอบตัวบอร์ดเข้าแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาเปิดเครื่องดูนะฮะ นี่นะฝั่งนี้ปึ๊บ เปิดติดแล้วครับทุกคน เฮ้ยมันปิดแล้วมันติดแล้ว วอลลุ่มนะครับมันก็จะเป็นไฟวิ่งขึ้นวิ่งลงอย่างนี้นะครับ ว้าว แล้วก็ฝั่งนี้ มาดูฝั่งนี้กัน อีกฝั่งนี้ ฝั่งนี้เหมือนจะมีปัญหาหรือเปล่า เฮ้ยอันนี้ติดนะฮะ อ่ะ ไฟสัญลักษณ์นะครับ channel ต่างๆก็ติดนะ มีตรง Bluetooth มีปัญหาหรือเปล่านะเดี๋ยวเรา เพราะว่าหลักๆคือลูกค้าจะใช้เป็นตัว Bluetooth ซะส่วนใหญ่นะครับ เอ๊ะ เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย จะได้ฟังเสียงอยู่แล้ว เดี๋ยวขอ เช็คดู Bluetooth ก่อนแล้วกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ โอเค เพิ่มเสียงได้เลยครับ เวลาเราหมุน volume ที่ตัวเครื่องเสียง JBL ของเราเนี่ยสังเกตว่าเห็นไหมมันควบคุมกันได้นะครับผมตัว Bluetooth หรือจะควบคุมที่ตรงนี้ก็ได้ สังเกตไฟนะครับ
My hands, they're strong, but my knees were far too weak to stand in your arms without falling to your feet. But there's a side to you that I never knew, never knew. All the things you say, they were never true, never true. In the games you play, you would always win.
JBL นะฮะยังคงเอกลักษณ์ในเรื่องของเสียงเบสนะครับผม เบสอลังการมากครับ
Watch it burn when it burned, well I cried 'cause I heard it screaming out your name, your name.
ดอกเบสขนาด 6.5 นิ้ว 2 ดอกครับผมตัวนี้ ให้เบสที่ทรงพลังมากนะครับ
Close my eyes, feel you here.
โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนโหมดไป test โหมดอื่นบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับตัว iPod นะครับ หรือว่า iPad ได้เลยนะครับผม รองรับสำหรับ iPhone เท่านั้นนะครับ นะฮะ ตัวด้านในนะครับ ให้ดู มีช่องเชื่อมต่อ AUX ด้วยนะครับ เดี๋ยว test ไปให้หมดเลยครับผม การเชื่อมต่อสัญญาณ AUX นะฮะ ก็เสียบสายเข้าที่ตรงนี้ได้เลย เสียบปุ๊บที่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาเสียบที่ตัว โทรศัพท์ของเราก็ได้สำหรับรุ่นที่มีช่องเสียบหูฟังนะครับ ของผมยังเป็น รองรับช่องเสียบหูฟังอยู่ นี่นะ เราทีนี้เราก็ต้องดูว่า นี่มันขึ้นเป็นสัญลักษณ์หูฟังแล้ว นะฮะ หรือว่าเป็นพวก iPod iPad เนี่ยก็ได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็ต้องเปลี่ยนโหมดนะครับ โหมดที่ใช้ก็จะเป็นช่องนี้ นี่นะฮะ แล้วก็เร่งเสียงขึ้นนะครับ นี่ครับผม เร่งเสียงขึ้นได้ปกติเหมือนกัน เอาไว้ใช้กับตัวเครื่องเสียงรุ่นเก่าๆนะครับผม ตัวนี้มีช่องรับสัญญาณ phono ด้วยนะครับสำหรับตัวเครื่องเสียงเล่นแผ่น รุ่นเก่านะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้ ช่องตรงนี้ โอเค ทีนี้ เป็นสัญญาณดิจิตอลแล้วครับผม ตรงนี้จะเป็นรูปทีวี แต่สัญญาณที่เข้ามาจะเป็นสัญญาณ optical นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนโหมดเป็น optical นะครับ ส่วนตัว optical นะฮะ ต้องเปลี่ยนเป็นโหมดนี้ปุ๊บ เร่งเสียงขึ้นได้เลยครับ
Then I remember last September you and I said goodbye, whispering that we would be returning when autumn came again.
ตัวนี้เป็นสัญญาณ optical ที่มาจากตัวเครื่องเล่น CD นะครับผม
Now autumn roams the hills once more, but you forgot your vow.
เป็นสาย fiber optic นะ ฮะ เสียงดีเหมือนเดิมเลยครับผม ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จ แล้วนะครับผมสำหรับตัว
And here am I alone with only
JBL Authentic L16 นะครับผม
memories,
สำหรับเพื่อนๆสมาชิกนะที่ ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
only lonely memories,
กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับผมฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับผม
autumn memories.
สำหรับคลิปนี้นะฮะ เราตั้งใจ ทำเป็นอย่างยิ่งเลยครับผม เพื่อนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะอยากส่งมาตรวจเช็คอยากส่งมาซ่อม หรือว่าจะปรึกษาเกี่ยวกับเครื่องเสียง ก็สามารถติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นณตอนนี้ได้เลยนะครับผม เราจะมีทีมแอดมินคอยตอบคำถาม เพื่อนๆสมาชิกทุกคนนะครับ โอเคครับผม ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเนี่ยนะสำหรับช่อง Input ด้านล่างนะครับผม ก็จะมีช่องเนี่ย Optical นะที่ต่อเข้ามาเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้แล้วก็ช่อง phono นะครับที่อยู่ตรงนี้ นะครับสำหรับต่อเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับผม คือลูกเล่นเยอะมากสำหรับรุ่นนี้นะครับ ถ้า มีโอกาสก็สะสมไว้ด้วยนะครับผมหายากมากนะครับ Authentic L16 นะครับผมรุ่นใหญ่นะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็น่าจะเพียงพอเท่านี้ครับผม เดี๋ยวผมขอไปฟังต่อก่อนแล้วกันนะครับ เสียงดีมาก โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Out your name, your name.